ขอเรียนเชิญครับรับถ้วยพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอกราบเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ
นอกเหนือจากถ้วยรางวัลพระราชทานแล้วนะเจ้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้จะได้รับเงินรางวัล สี่หมื่น บาทนะเจ้า
ขอเชิญทุกท่านทุกหน่วยงานนะครับบันทึกภาพกับท่านนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารแม่โจ้มีตันใดครับขอเสียงดังๆครับ ขอแสดงความยินดีกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับงานของเทศบาลนครเชียงใหม่ขอขอบคุณทุกผู้หน่วยงานนะครับหลังจากนี้แล้วเราจะมีการบันทึกภาพพร้อมกันและก็จะท่านนายกเทศมนตรีจะนำคณะผู้บริหารและทุกท่านร่วมลอยกระทงพร้อมกัน